กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวบุญเผยก็ได้เดินทางมาที่บ้านดงกึมพี่น้องเนาะอ่าเมืองไซภูทองหรือว่าเมืองอาจสะพังทองอ่าแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยโดยดื่มบ่าวบุญเผยกันเนาะโดยโดยอ่ะมาพร้อมกับมามากับบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สองคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออ่าเนื่องว่า อ่าบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณสี่แรงๆแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยประมาณอยู่นะ อ่าสี่หรือห้าโมงนี่แหละพี่น้องเนาะโดยเนาะอ่าก็มาเนื่องจากว่าทางบ่าวแสนเพิ่นก็ได้มาอัปเดตทางอาณา ครอบครัวครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นชื่อเสียงเรียงนามว่าแนวใดบ่าวบุญเผยก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยอ่ามามื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐหรือว่ามื้อแรกพี่น้องเอ้ยอ่าบ่าวบุญเผยมาฮอดบ้านดงกึมนี่ก็ อ่าสำหรับบ่าวบุญเผยแล้วเนาะก็บ่เคยมาจักเทื่อก็ไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะโดย อาจังใดก็ไปโอ้ไปล้มกับเพิ่นเนาะพี่น้องว่าเพิ่นอ่าอ่าครอบครัวของเอื้อยหรือว่าอ้ายนี่พี่น้องอยู่อ่าเพิ่นอยู่บ่ว่าซั่นเนาะอาจังใดก็ไปได้อำลมลงกันเนาะอ่ะก่อนอื่นก็ต้องอ่า ขอมุกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามช่องบ่าวบุญเผยก็ที่กดไลค์กดแชร์อ่าจังใดก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวบุญเผยเด้อพี่น้องเด้อ โดยอ่ะไปกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เอาเพิ่นอยู่บ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ อ่าบ่าวบุญเผยก็ได้มาที่ อ่าเฮือนเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเฮือนของเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่อยู่บ่ว่าซั่นเนาะคือสิอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อาสิแม่นแหละพี่น้องเพิ่น อันผิงไผอยู่พุ่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าว่าเพิ่นจะได้เข้าไปโอ้ไปล้มไปถามเพิ่นซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าซะ <coughs> คือสิหนาวเนาะผิงไผเนาะ โอ้สบายดีเอ้ยสบายดี
สบายดีน้อง
โอ้ต้มน้ำเห็นหยังเนาะต้มหยังอันนี้
ต้มน้ำไว้ให้ผู้น้อยๆนะอาบ
อ๋อต้มน้ำอาบบ่อันนี้
โดยหนาว
อ่าโดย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  หนาวเนาะ
โดย
อืม หนาวเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
บดต้มน้ำ
ลูกบ่อันนี้นะ
ลูกลูกชาย
อ๋อลูกชาย อ๋อมีลูกจักคนน่ะเอ้ย
สามแล้ว
สามเลย
โดยสองคนน่ะไปเล่นยังไม่ได้มา
อ่า อ่านี่ผู้กกบ่คือผู้ใหญ่ผู้
ผู้กกน่ะไม่ยิ่ง
เออมันยิงบ่
โดย
โดยโดยโดย อ่าขออนุญาตถามชื่อเอ้ยชื่อนี่ไหนเนาะ
เคยเหลือ
เอ้ยเลิงบ่
เหลือเหลือ
เลอ
โดย
อ๋ออายุได้จักปีแล้วเอ้ย
เสาห้าแล้วเอ้ย
เท่าไหร่ก็
เสาห้าแล้ว
สาวห้าเนาะ
โดย
โดยโดย อ่าเอ้ยมีลูกอ่าอายุสาวห้ามีลูกอ่าสามบ่เมื่อกี้นี่
สาม
อ่ายิงหนึ่ง บ่
ยิ่งหนึ่งผู้ชายสอง
ชายสองเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันกำลังพูดยังอยู่ในท้องนี่ก็ยังไม่ได้ออกมา
อ้าวผู้ในท้องก็มีบ่
โดย
อ่าเพิ่นอ่าตั้งท้องได้จักเดือนนะฮะ
แปดเดือนแล้ว
อ๋อแปดเดือนได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าใกล้ๆก็สิออกแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะ
โดย
อ่าตอนนี้เพิ่นยังเข้าโรงเรียนอยู่ว่าซั่น
โด
โดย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 อ่าแต่ละมื้อนี่เฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ
ไปหาตัดอ้อย
อ๋อตัดอ้อยบ่แต่ละมื้อน่ะ
โดย
อ่าท้องที่ก็ยังไปบ่น่ะเอื้อย
ไปแล้วเขาบ่ไปมันบ่มี
อ่า
ไปพอได้กิน
บ่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ตั้งท้องอยู่ก็อ่า
โดย เด้
อ่า
แม่
บ่ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ขึ้นไปกินได้ไหม
อ่าเพราะว่ามันอ่าเพิ่นก็ได้ว่า
ไล่ไก่ลงในลูกฟังในเพิ่นเว้านะนม
อ่าถ้าบ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็แบบบ่มีกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไกลบ่ไปตัดอ้อยแต่ละมื้อน่ะ
ไก่และนานไล่น้อยเพิ่นแล้วรถจะมาเอา
อ๋อแต่ละมื้อรถเพิ่นมารับบ่
โดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ยอ๋อกินข้าวกับหยังซะมื้อนี้
บ่มีแล้วยังบ่ได้กินยังบ่ได้หุงข้าวต้มข้าว
อ๋อเพิ่นว่ายังบ่ได้กินข้าวอยู่เนาะพี่น้อง
โดยผู้น้อยๆนั่นเยอะข้าวเลยเด้
อ่า เอ
ข้าวดำเพิ่น
อ มาแตลิ้นบ่
โดย
อ๋อเพิ่นยังบ่เข้าโรงเรียนจักคนบ่
เฒ่าแล้ว
อ๋อ
เท้าดำกับนางกิ๊กนะใหญ่แล้วยังท่าน้องผู้ทิศเท้าดำนี่เด็กยังไม่ได้ไป
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ย เนาะเนาะ อ่าผู้หาพ่อของเพิ่นเด้ซะ
นั่นแหละ
เพิ่นไปไส
บ่ได้อยู่
บ่ได้อยู่
โอ้ย
อ๋อ คือจั่งใดเพิ่นไปทำงานบ่ที่ใดเนี่ยเอื้อย
ไป บ่ได้ไปทำงานแหล้ว
อ๋อแบบที่ใดแบบเพิ่นแบบบ่ได้อยู่นำกันนี่บ่
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่ได้อยู่นำกันน่ะเฮิงแต่บ่แต่โดนน่ะบ่
ไม่โดนแล้ว
อ๋อ แล้วน้องเอื้อย
ควันก็ไฟกัน
อ่า
ควันแด้
เอื้อยมาอยู่ทางพี่ก็ได้เอื้อยยับขึ้นมาอีกก็ได้
เดี๋ยว
เออมันว่าคอนเนาะ อ่ายับขึ้นมาบ่นี่ โดยโดยพี่น้องเอ้ยเพิ่นคอนเนาะ
พกกลับมากระบกอะไรนะ
อ๋อหมากกะบกนี่คือผ้าลายแท้นี่คือหยังนี่
น้องกิ๊กและไปหา
อ๋อผ้ามาคั่วกินมาหยังกินนี่บ่
โคกผ่ามาโคกินแล้ว
อ๋อโดยโดยโดยอ่า หลังจากที่ว่าเอื้อยกับอ่าอ้ายบ่ได้อยู่นำกันนี่โดนเติบได้บ่
โดยโดน
อ่าแล้วตอนนี้แบบ คือแบบอยู่นำลูกๆซี้บ่นี่
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกไปน้ำลูกนี่แหละซื้อส้นไปหาตัดอ้อยซื้อข้าวกิน
อื ม
ตัวละสิบสามพัน
เนาะ
มาดัดได้อยุ่มือละสิบสามมัดพอได้ซื้อลูกกินซื้อข้าวโลข้าวป่องนั่นแหละ
แม่นแม่นโอ้ โลหนึ่งเท่าไหร่เอ่ย
ห้าพันก็มาต้มมาหุงให้ลูกกินแต่ละมื้อ
ห้าพัน
โดย
อ่าโลหนึ่งบ่
อยู่ในบ้านนี่ได้ทางซื้อในบ้าน
อ๋อซื้อในบ้านนี่บ่
โดย
อ๋อ โดยโดยโดย
เมื่อใดบ่มีก็นั่งอยู่นี่
บ่อ่าเนาะ แบบบ่ได้บ่มีแบบอ่าแบบ นำพ่อนำแม่แบบแม่หลักๆเขาอยู่นำเพิ่นนะ
โดย
อันพ่อแม่ที่ว่าเป็นพ่อแม่ของเราในอยู่เรือนเดียวกันอยู่แม่นบ่ล่ะ
จำได้บ่มีได้พ่อแม่ตายมาแต่ได้บ่ได้มีได้บ่มีพ่อแม่ได้
บ่แม่นบ่ บ่มีบ่ เอ่อเพิ่นเสียไปแล้วเนาะ
เออบ่ได้มีพ่อแม่แต่โดนแล้ว
โอ้และทั้งอันน่ะ อันที่ที่เจ้าอยู่นี่อ่าเดินเรือนของเจ้าโดยเฉพาะได้บ่นี่
แต่ของพ่อของแม่เพิ่นได้
เออแต่แม่นบ่ทั่วผักทั่วหญ้านี่
นี่ก็แม่นเมื่อนี่เออนี่ก็แม่น
อ่ามังหุ่งแล้วก็แม่นบ่
โดยของเอ้ยผู้เอง
อ๋อ
ผู้ใส่ดอนเฮินเก่า
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยเพิ่นก็ <coughs> คือว่านะพี่น้องเอ้ย เฮามีลูกสามคนก็ว่าอ่าลูกผัวเพิ่นก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะเออก็ได้แบบ อ่าบ่ได้อยู่นำกันแล้วว่าซั่นให้เพิ่นก็มีอยู่อ่าลูกสองคนสามคนที่ว่าเพิ่นเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ได้ดูแลพี่น้องเนาะ
โดย
เออไปตัดอ้อยตัดแอ้วเพิ่นว่าเนาะ
โดย
คู่มื้อเนาะบ่มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ไปแม่นบ่
บ่ได้ไปมันนี่นั้นลูกบ่สำบายวัดได้แล้วบ่ได้ไป
อ่า แม่นแม่น
ผู้น้อยๆนั่นเอ้ยเอาไปลิน
อืมเพิ่นก็ต้องไปตัดอ้อยอ่าทุกมื้อเนาะพี่น้องเพื่อที่ว่ามาหาเงินเนาะมาซื้อข้าวกินเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวออกน้องมาเลยเดี๋ยวจะเพาะทหาร
อ๋อ ผู้เอื้อยบ่น่ะ
เฮ้ยโกกหมู่แหละ
อ๋อ
อ่า
อืม
สำบายดีเพิ่นแม่ลูก
อ่าแต่ละคนนี่ผู้เอื้อยน่ะจักปีแล้วผู้เอื้อยอะ
เอ้ยอันนั้นเออผู้เอ้ยน่ะบ่
โอ้ยโดยโดย
แปดปีแล้วได้ผู้เอ้ยน่ะได้
แปดปีบ่
ถ่ายแฮวเลย
อ๋อ <laughs> แปดปี อ๋อผู้นี้เด้ค่ะ
ผู้นี้นั่นหกปีปลายเจ็ดปีแล้ว
อ๋ออาบน้ำอยู่บ่นี่ ฮะ
โอ้ยแต่ละมื้อน่ะโค้งเอออาบแต่ละมื้อไปโรงเรียนน่ะ
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ บ่ อ๋ออาบน้ำอยู่เด้ออาบน้ำเด้อค่ำเลยเด้อ
โอ้ย
<laughs> อ่าค่ะคือเว้าได้เด้อเนาะข้าวที่เอื้อยบ่
โอ้
อ๋อต้องได้ซื้อทุกมื้อเนาะ
โดยซื้อมาแล้วก็
มื้อหนึ่งนี่
ต้มดุหลาย ถ้วยนึงก็ต้มแต่แม่บ่ได้กินก็ย่ามันก็นั่นลูกได้กิน
อืม อ๋อเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยนะ ไปซื้อส้นหาตัดอ้อยแต่ละมื้อบ่ได้กิน
อ๋อโดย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  แบบว่า
มันละสิบสามารถท้องใหญ่ก็ไปเฮ็ดได้ได้
ต้องได้ซื้อทุกมื้อเนาะพี่น้องข้าวเพิ่นนี่เนาะ
โดย
อ่า เรื่องอาหารการกินเด้ซะบ่ได้แบบ ไปหาแบบหากินหาหยังนี่มันคือว่าแหละเนาะบ่ได้มีเวลาไปหาบ่มีผู้ไปหาบ่
บ่มีเวลาไปหาแล้วต้มข้าวใส่เกลือให้กิน
อาพี่น้องเอ้ยต้มข้าวใส่เกลือกินเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง
โดย
ปาโธ่
บ่มีเวลาไปหาพ่อได้เคยให้ได้กินข้าวกับพ่อลูกนะ
ผู้หญิงผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะอาศัยเลี้ยงลูกสามคน
โดย
อ่าเพิ่นว่าพ่อก็ว่าแบบ อ่าผัวก็บ่มีเพิ่นว่าเนาะโอ้ถือว่าได้แยกกันอยู่แล้วว่าซั่นเนาะ
มื้อนี้ก็ยังบ่มีได้พูดได้น้อยนี่เยอะข้าวอยู่แบบ
โดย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  อาพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้แม่ยังบ่ได้ต้มข้าวยังโทยนะ
เนาะเนาะ อืมไปอันน่ะตัดอ้อยน่ะได้มื้ออ่าละจักละจักเงินน่ะ
โอ้ยได้มื้อละสิบพันเก้าพันนี่แล้ว
อ๋อแม่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ผู้หญิงเนาะ
โอ้ยมัดละพันมัดละพันกีบ
เออมัดละพันกีบ
โดย
อืม
มัดหนึงก็ใช้สิบห้าสิบหกลำผู้ใด
มัดหนึ่งอะไร
โดย
อ่ามัดหนึ่งสิบห้าสิบหกพี่น้องเอ้ย
ใส่สิบห้าสิบหกลำ
เพื่อสิได้เงินพันกีบเนาะ
เพื่อจะได้
อ่ามื้อหนึ่งนี่สิตกอยู่
โดย
อ่าได้บ่ห้าสิบพัน
บ่ได้ดังนี้ก็ได้สามารถเอ้ยนะ
อืมบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยเนาะ
กันผู้บ่ผู้
ผู้
เขาเจ้าเถอะผู้ไหวเขาไหวเถอะเขาได้
อ๋อ สูงสุดก็คือแบบมื้อละซาวเนาะ
โดย โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยมื้อละซาวนี่มาจ่ายอ่าใช้จ่ายหรือว่าอ่ามาซื้อข้าวซื้อข้าวปลาอาหารให้ลูกกินนี่มื้อหนึ่งนี่ มื้อเดียวเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เลย
บ่พออีกเนาะเอื้อย
เขาเป็น
อืม น่ะ น้ำก็ได้ซื้อบ่นี่
น้ำน้ำกินน่ะไปตั้งเอาอยู่สร้าง
อ๋อน้ำกินไว้ตักเอา
เดน้ำใจก็อยู่ก๊อกนั่นแหละ
อืมๆๆๆโดยโดยพี่น้องเอ้ย
อยู่น่ะ บ่ได้ซื้อแต่น้ำน่ะแล้ว
อ่า อืมๆโดยโดยโดย
ดื้อเด้อลูก
<laughs> ไร่นาตากร้าเพิ่นก็บ่มีเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่มีแล้วอย่าทับอย่าทับ้
โอ ยโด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 ย
หาอาบน้ำมูกแข็งเอา
อ่าๆๆๆอ่าโอเคเนาะเอื้อยเนาะเออสิได้เพิ่นอาบน้ำเพิ่นก่อนน้ำมาไผเพิ่นสิมอดเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โดย เอ้ยยังเด้อ
<laughs> อ๋อ <laughs> เพิ่นได้ต้มน้ำอาบต้มอาบเองบ่คือให้ลูกๆบ่
ต้มให้ลูกนี่แล้ว
อ๋อ
อาบน้ำเย็นมันบ่ได้
อ่า อ่าอย่าลืมอาบน้ำเด้อเนาะเป็นหวัดเป็นหนาวซ้ำเว้ย
โดย
อ่าทางน้องก็สิเอาเงินให้เอื้อยไว้ซื้ออ่าข้าวเด้อเด้ออ่าซื้อลูกๆกินเนาะ โดยโดยโดย
โดยสาธุให้อยู่ดีมีแห้งน้องเอ้ย
อ่า โดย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 
มาเอ้ยก็ค้ำแล้ว
อ่ามื้อหน้ามื้อในทางมาแวะใหม่ว่าซั่นเนาะเออทางน้องมามื้อนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเออเพื่อมาฮอด
โดย
เออมาอัปเดตเบิ่งก่อนว่าซั่นเนาะ
โดย
อ่าว่าการอยู่เพิ่นเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย โดยโดยอ่ะโอเคทางน้องก็จะได้อ่ะเอาตัวอำลาก่อนเนาะ
โดยสาธุให้น้องก็ให้อยู่ดีมีแห้ง
อ่าสบายดีเรื่อยเด้อ โดยโดยโดย โดยโดยสู้ๆต่อไปนั่นแหละเนาะเพื่อลูกนั่นแหละใจ
กับการปลอดภัยโดย โดย
เออเราก็มีลูกมีเต้าแล้วก็ต้องไปคิดใส่ลูกนะโดยโดยโดย
โดย
อ่าสบายดีบักล่ะ
สบายดีเพิ่นนะแม่ลูกปะฟ้านั่น
<laughs> สบายดีสบายดีอยู่
ปะแม่พานะ
อ่าอย่าลืมอาบน้ำเด้อ
<laughs> ติดหลายจะเต็มหน้า
โดยโดยโดย อันนี้ก็สิเป็นอ่าทางนานผักของเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้อง เพิ่นปลูกผักสลัดหาเนาะพี่น้อง โดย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  อันนี้แม่นสองส่วนครับพี่น้องเนาะทั้งหมากหุ่งหมากเฮือยเพิ่นแน่ โดยโดยโดย อ่า เป็นทั้งเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะ โดยโดยโดย นี่เฮือนของเพิ่นเนาะพี่น้องอยู่กันสามคนสี่คนแม่ลูกเนาะ อ่าผาไม่เหี้ยขานบ่น่าวอดเนาะ โดยโดยโดย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องพี่น้องหลังจากที่อ่าว่าบุญเผยได้ขึ้นไปโอ้หาไปโอ้ไปล้มเนาะกับเอื้อยเพิ่นกะโอ้สงสารพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางเอื้อยเพิ่นกะมีลูกอยู่สามคนเนาะที่ว่าที่ อ่าดูแลลูกเพราะว่าเรื่องการเป็นอยู่ของเพิ่นนี่ก็ข้าวน้ำก็อ่าบ่มีพี่น้องเอ้ยต้องหาไปหาตัดอ้อยเออเอาเงินมาซื้อข้าวอ่ากินไปแต่ละมื้อแต่ละวันเนี่ยพี่น้องเอ้ยทั้งให้ลูกเนาะโดยโดยเพิ่นก็ลูกผัวเพิ่นก็บ่ได้อยู่นำกันแล้วว่าซั่นเนาะ โดยก็สงสารเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยบ่มีหยังเพิ่นว่าเนาะพ่อแม่ก็บ่มีพ่อแม่ก็ตายเบิดแล้วเพิ่นว่าเนาะโดยโอเคนะพี่น้องบ่าวบุญเผยมาฮอดนี้ก็อ่าสิได้อำลาพ่อแม่ไว้ส่ำนี้ซะก่อน อ่ามื้อหน้าหรือว่าคลิปคลิปหน้าเนาะอ่าไปติดตามกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นขอขอบมุกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าที่เข้ามาเป็นกำลังใจกำลังใจให้บ่าวบุญเผยติดตามในช่องบ่าวบุญเผยก็อ่าบ่ กดอ่าข้ามไปใช้ก็ขออนุญาตบางคำขอโทษขออภัยหลายเด้อทางบ่าวบุญเผยเว้าบ่นัวหัวบ่ม่วนก็เอ่อขออนุญาตนำมาซั่นเนาะ อ่าจังไรก็ก่อนอื่นก็ขอมุกขอบใจที่ว่าอุไสพรทั้งพ่อแม่พี่น้องเฮาอ่าที่เดินทางเข้ามาต้องติดตามช่องของเพิ่นก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง อ่ามีสุขภาพเข้มแข็งเนาะพี่น้องเด้อปีใหม่นี้ก็ขอให้ดูแลสุขภาพเจ้าของอ่าในเด้อพี่น้องเด้อ อ่าอย่างใดก็ขอให้พี่น้องเฮา มีการมีงานที่ดีขึ้นขึ้นไปพี่น้องเอ๋ยโดยเนาะหาบ่าวบุญเผยมานี่ก็ค่อยขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนมื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปก็อ่าติดตามกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า อ่าสบายดีสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย